สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะขอพูดถึงคู่ที่ไม่ได้ถูกวางตัว แต่เคมีของพวกเขามันลงตัวและน่ารัก นั่นก็คือเพิร์ธแซนต้า หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมคู่นี้ถึงได้ครองใจแฟนคลับมาอย่างยาวนาน วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พิเศษ และแตกต่างจากคู่อื่น ๆ ที่คุณเคยรู้จัก ต้องบอกก่อนว่าเพิร์ธและแซนต้าไม่ได้เริ่มต้นจากบทบาทคู่ในซีรีส์แบบเต็มตัว แต่พวกเขาได้ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดในโปรเจกต์ต่างๆ ตั้งแต่แรก และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ เคมีที่เข้ากันได้ดีแบบไม่ต้องปรุงแต่ง มันเกิดขึ้นจากความสนิทสนมและเป็นธรรมชาติมากๆทำให้แฟนๆ สัมผัสได้ถึงความจริงใจ และรู้สึกอินไปกับทุกโมเมนต์ของพวกเขา สิ่งที่ทำให้เพิร์ธแซนต้าแตกต่างจากคู่อื่นๆ ก็คือ เคมีของพวกเขาที่มีความหลากหลายมากๆ บางครั้งเราก็เห็นพวกเขาในมุมที่อ่อนโยนและอบอุ่น คอยดูแลกันและกันอย่างดี แต่ในอีกมุมหนึ่งพวกเขาก็มีความสนุกสนาน ขี้เล่นและกวนๆจนทำให้เราอดขำไม่ได้ มันเหมือนเราได้ดูความสัมพันธ์ในหลายรูปแบบที่ไม่ใช่แค่ความรักแบบหวานอย่างเดียว เราจะเห็นได้ชัดว่าทั้งคู่ให้การสนับสนุนซึ่งกันและกันอย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการไปให้กำลังใจในงานต่างๆ การชื่นชมผลงานของอีกฝ่าย หรือแม้แต่การพูดถึงกันในทางที่ดีเสมอ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการแสดง แต่เป็นความรู้สึกที่มาจากข้างในจริง ๆ และนี่คือสิ่งที่แฟนๆ รู้สึกอบอุ่น และประทับใจมากที่สุด นอกเหนือจากการแสดงแล้ว ทั้งคู่ก็จะมักมีคอนเทนต์ร่วมกันอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สด หรือการเล่นเกม ซึ่งทำให้เราได้เห็นเบื้องหลังความสัมพันธ์ที่แท้จริงของพวกเขา ได้เห็นมุมมองที่ไม่ใช่แค่ในบทบาทนักแสดง แต่เป็นมุมมองของเพื่อน พี่น้องที่คอยดูแลกันและกัน ซึ่งมันน่ารัก สรุปแล้ว เพิร์ธแซนต้าไม่ได้เป็นแค่คู่ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อโปรโมทงาน แต่เป็นความสัมพันธ์ที่เติบโตขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ มีเคมีที่หลากหลาย และเข้าถึงได้ง่าย และที่สำคัญที่สุด คือความจริงใจและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ที่ทั้งคู่มีให้กันเสมอ สิ่งเหล่านี้คือเหตุผลที่ทำให้พวกเขาครองใจแฟนคลับมาอย่างยาวนาน และจะยังคงเป็นที่รักของทุกคนต่อไป หวังว่าทุกคนจะหลงรักคู่นี้มากขึ้นนะครับ แล้วคุณล่ะ คิดว่าอะไรคือเสน่ห์ที่ทำให้คุณรักคู่นี้ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ